สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ B-Basic รายการที่จะทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เป็นเรื่องเข้าใจยาก
ให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายสำหรับทุกคนค่ะเอ่อเวลาที่เราจ่ายภาษีเนี่ยคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ภาษีที่เราจ่ายอะมันกลายไปเป็นสวัสดิการไปเป็นอะไรเพื่อที่พัฒนาประเทศอะถูกไหมอย่างที่เรียกว่าเป็นรัฐสวัสดิการอืม
ใช่นะครับรัฐสวัสดิการเนี่ยเรื่องที่เราจะพูดวันนี้ใช่ไหมมันก็คล้ายๆเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เคยพูดไปเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสินค้าสาธารณะที่เราเคยเล่าให้ฟังครับ
ใช่ค่ะก็อย่างเช่นพวกการศึกษาสาธารณสุขอะไรเงี้ยมันก็เรียกว่าเป็นสินค้าสาธารณะถูกไหมคะก็คือสิ่งที่รัฐเนี่ยเขาจะต้องจัดหามาให้เราซึ่งหรือเราก็เรียกมันว่าเป็นเหมือนรัฐสวัสดิการเนี่ยค่ะทีนี้อยากให้นัทช่วยอธิบายว่าแล้วรัฐสวัสดิการคืออะไรคะ
อือฮึ ก็รัฐสวัสดิการเนอะหรือที่เราเรียกกันว่าเป็น welfare state นะครับก็คือรัฐที่มีการจัดหาบริการทางสังคมเพื่อ บริการให้กับประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเองหรือว่า สร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาสาธารณสุขประกันการว่างงานหรือว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
การขนส่งมวลชนที่ครอบคลุมประชาชนด้วยอะไรอย่างนี้แต่คราวนี้ครับนุ่นถ้าเรากำลังพูดเรื่องรัฐสวัสดิการใช่ไหมแล้วคราวนี้เนี่ยมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าที่เราจะต้องมีเพื่อให้เกิดรัฐสวัสดิการขึ้นมาได้ครับ
เราต้องมีระบบภาษีที่ดีค่ะทุกเวลาที่พูดถึงพวกรัฐสวัสดิการใช่ไหมเราก็จะนึกถึงพวกประเทศแถบยุโรปอย่างเช่นอ่ะฝรั่งเศสฟินแลนด์เดนมาร์กแบบนี้คือประเทศเหล่านี้เราก็รู้ว่าเขาอะเก็บภาษีในอัตราที่สูงมากเลยนะอย่างเช่นพวกอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอย่างเงี้ยขั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีการเก็บภาษีแบบหลายๆแบบหรืออย่างเช่นอย่างฝรั่งเศสเขามีภาษีทีวี license ด้วยนะที่เราต้องจ่ายเวลาที่เราซื้อทีวีอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับ อันนี้นัดเคยเห็นอีกตัวอย่างหนึ่งของประเทศฟินแลนด์เนี่ยที่เขาเก็บภาษี
อืม
รายได้บุคคลธรรมดาเนี่ยอัตราขั้นสูงสุดถึง สามสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้มองแล้วอาจจะเยอะแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่จบเท่านั้นครับ
ใช่
เพราะว่าเขายังมีการเก็บภาษีที่เป็นระดับท้องถิ่นด้วย ซึ่งอัตราภาษีระดับท้องถิ่นเนี่ยก็มีตั้งแต่ระดับ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงระดับ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพอรวมๆกันเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าคนฟินแลนด์หนึ่งคนอาจจะเสียภาษีเกินครึ่งหนึ่งของรายได้เลยก็ได้ครับ
โอ้ อืมแต่ว่าประเทศพวกเนี้ยนะคะเขาก็จะมีสัดส่วนการใช้จ่ายเพื่อพวกสวัสดิการสังคมสูงถึงกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อือฮึ
แต่ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยถ้าสมมุติเราเป็นคนที่ทำงานเก่งขยันทำงานหาเงินได้เยอะๆเนี้ยเราจะโอเคจริงๆเหรอที่จะโดนเก็บภาษีเยอะขนาดนี้
ใช่ครับ
อืม
พอพอพูดในแง่นี้เนี่ยก็อาจจะมีบางคนรู้สึกว่าตัวเองจ่ายภาษีเยอะเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามองในอีกแง่นึงเนี่ย
ค่ะ
พวกคนที่จ่ายภาษีไปใช่ไหมเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงรัฐสวัสดิการพวกนี้เหมือนกันใช่ไหมมันเป็นเหมือน safety net ในการรองรับความเสี่ยงให้เขาโดยเฉพาะเวลาแบบโหตกงานไปหรือเวลาแก่ตัวไปเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานแต่ว่ามาใช้สวัสดิการของภาครัฐได้นั่นเองครับ
อืม อืม อืมงั้นมันก็ช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้อะสิ
อ๋อใช่แล้วครับอันนี้มีการศึกษาจากกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี เนอะที่เขาบอกว่าการเก็บภาษีแล้วมากระจายรายได้ใหม่เนี่ยช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้จริงๆหนึ่งในตัวแปรที่เขาเอามาชี้วัดตรงนี้นะครับเราเรียกกันว่าเป็น Gini Coefficient นะครับซึ่งเป็นตัวแปรที่วัดความเหลื่อมล้ำทางรายได้เนอะเขาบอกว่าหลังจากที่เราเก็บภาษีไปแล้วเนี่ยมีรายได้ก่อนหน้าใช่ปะเป็นรายได้ที่แบบยังไม่เก็บภาษีกับรายได้หลังจากที่เก็บภาษีไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าลดความเหลื่อมล้ำโดยวัดจาก
อืม อืม
Gini เนี่ยได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือแบบโหภาษีไปกระจายืรายได้ได้ใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งตัวแปรที่เราเห็นกันชัดเจนเลยก็คือว่าเรื่องความยากจนในประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ลดลงไปถึงกว่า
อ ม
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการกระจายรายได้ทางภาษีนั่นเองนะครับ
โอ้ยฟังแล้วเคลิ้มแล้วเนี่ย
แต่โหฟังไปฟังมาใช่ไหมเริ่มเคิมแล้วโหรัฐสวัสดิการดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ว่าต้องถามนู่นนิดนึงว่าแล้วอย่างนี้รัฐสวัสดิการเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องกับทุกคนทุกประเทศหรือเปล่าครับ
คือแน่นอนการที่จะมีรัฐสวัสดิการอย่างที่เราบอกไปว่ามันจะต้องเก็บภาษีจำนวนไม่น้อยเลยเนาะแล้วก็มีการวางแผนโครงสร้างทางภาษีเนี่ยให้มันดีเพื่อที่มันจะให้ไม่ต้องมาลำบากกับเป็นภาระกับผู้คนวัยทำงานอย่างเราๆเยอะอย่างเงี้ยใช่ไหม
อือฮึ
อืม
ใช่แล้วครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความโปร่งใสของรัฐบาลเนอะเพราะว่าการที่เราจ่ายภาษีเยอะๆแล้วก็ให้รัฐบาลใช้จ่ายมากๆเนี่ยถ้ามันตรวจสอบไม่ได้ไม่มีความโปร่งใสเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยิ่งแย่เข้าไปอีกก็ได้ครับ
อืม ค่ะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของแรงจูงใจที่อาจจะลดลงถ้าสมมติเขาได้สวัสดิการเงี้ยคนอาจจะอยู่บ้านเฉยๆหรือเปล่าอันเนี้ยนุ่นไปเจอมามันมีตัวอย่างของคุณแม่ลูกหนึ่งชาวเดนมาร์กใช่ไหมเขาอายุสามสิบหกเขาได้สวัสดิการตั้งแต่อายุสิบหกคือเงินเนี้ยต่อเดือนมันมากพอที่เขาจะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องทำงานเลย
อือฮึ ครับ ไม่ต้องทำงานเลย <laughs> ยี่สิบปีนะ
ใช่แล้วก็มีอีกตัว ยี่สิบปีเลยแล้วอีกตัวอย่างหนึ่งของประเทศที่ไม่ใช่รัฐสวัสดิการหรอกนะอย่างสหรัฐอเมริกาตอนที่เขาแจกเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจากโควิดอ่ะยอดเงินมันก็แบบมากพอที่จะทำให้คนเริ่มขี้เกียจจะกลับไปหางานอะไรแบบนี้แล้วเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยขอเน้นเน้นไว้เลยนะว่าไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนที่เขาได้สวัสดิการแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือตัวอย่างอาจจะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่พอได้สวัสดิการแล้วเออขี้เกียจทำงานแต่บางคนที่เขาพอได้สวัสดิการปุ๊บเขาทำให้
อือฮึ ครับ
เออเขาไปเรียนในสิ่งที่เขารักในทำในสิ่งที่เขารักโดยที่ไม่ต้องมากังวลเรื่องเงินอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ประเทศเราอะมีคนที่เก่งในหลายๆหลายแขนงหลายวิชาไปเลยอย่างนี้ค่ะ
อือฮึ อืมพอมองย้อนกลับมาที่กรณีของประเทศไทยใช่ไหมเราก็มีนักคิดคนสำคัญเหมือนกันที่พูดถึงเรื่องรัฐสวัสดิการครับคนคนนั้นก็คืออาจารย์ป่วยอึ้งภากรอาจารย์ป่วยเนี่ยเขาเคยเขียนหนังสือออกมาเล่มหนึ่งพูดถึงเรื่องรัฐสวัสดิการไม่ได้น่าสนใจหนังสือเล่มนั้นชื่อว่าจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนนะก็
อื
พูดถึงว่าคนเราเนี่ยก็อาจจะต้องการพื้นฐานสั้นๆในตั้งแต่เกิดจนถึงตอนตายอะไรอย่างเงี้ยก็เปรียบเทียบตั้งแต่ตอนเกิดที่ครรภ์มารดาและก็ตอนตายที่เชิงตะกอนนั่นเองครับ
ม อ๋อ ซึ่งอย่างในไทยมันก็มีโครงการที่คล้ายๆใกล้เคียงกับอันนี้เลยนะคะก็คือหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือที่คนจะเรียกติดปากว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคบัตรทองอะไรอย่างนี้เนาะ
อือฮึ ก็
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยบริบทของนโยบายที่เป็นรัฐสวัสดิการจะเป็นยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนเราจะส่งเสียงดังมากพอไหมถ้าเรามองว่ารัฐสวัสดิการเนี่ยมันคือคำตอบสักวันหนึ่งอะเราก็อาจจะเห็นประเทศไทยมีรัฐสวัสดิการดีๆก็ได้นะ
อือฮึ เลือกเลือกพรรคที่จะทำแบบนี้ให้เราใช่ไหมครับ
<laughs>
<laughs> ก็พอหอมปากหอมคอกันไปแล้วสำหรับเนื้อหาสนุกๆที่เรานำมาให้ทุกคนในวันนี้นะครับ
ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจาก Bnomics ค่ะ
ใช่เลยครับก็วันนี้ครับรายการ B-Basic รายการที่จะทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เป็นเรื่องเข้าใจยาก
ให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายสำหรับทุกคนต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย